แต่ดูจากโงเ่เฮงเราสองคนไม่น่าจะมีบุญได้ดื่มไวน์นะเพราะว่า
เออ
อ่ะขยับกันต่อขยับกันต่อ
อันนี้บุญหนักยิ่งกว่าดื่มไวน์
จริงเหรอ
ดื่มไวน์มันได้แค่ความเพลิดเพลิน
อ่าฮะ
มันได้แค่เคล้าอารมณ์
ครับ
แต่อันนี้เนี่ยได้ทั้งอารมณ์ได้ทั้งความเพลิดเพลินแล้วก็ได้ทั้งคุณประโยชน์ด้วย
เอาเหรอ
เรากำลังพูดถึงครับเรเวีย
อะไรคะ
ไฮโดร
ไลฟ์
ไลท์คอลลาเจนนะฮะซึ่งอันนี้เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่า
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าความพิเศษคือวันนี้
มีอะไรคะ
เราเอาเรเวียไฮโดรไลท์คอลลาเจนนะครับ
ครับ
อืม
ผสมกับ นี่
สินค้าตัวใหม่
อื
ล่าสุดเลยครับที่กำลังจะออกมาให้ทุกคนได้ลิ้ม
ม
ใช่
ใช
ลองกัน
ครับมันคือรสชาติอะไรครับพี่เปิ้ล
่ คุณแจ็คขา
ครับ
มีคนมี partner บอกว่าสั่งซื้อได้นะคะพี่แจ็คอีอีอี
อ๋อ ได้แล้ว
สั่งซื้อได้แล้วเหรอ
<laughs> ไอเนี่ยคอลลาเจนนะคะสั่งซื้อเขาได้
คอลลาเจนสั่งซื้อได้แล้วแต่
อ๋อ
เขาบอก
สั่งรอก่อน
เขาบอกว่าอย่าขอบอสกินให้มาสั่งซื้อ
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ
โอ้ยพี่แจ๊คผมบอกแล้วตัวขโมย ขโมยเยอะมากไม่ค่อยได้ซื้อเหรอนี่ขโมยเยอะ
รู้ว่าบอสใจดี
ใช่เอาวันนี้เนี่ยผสมสองตัว
อ่า
เนื่องจากว่า base ของความเป็นวิตามินซีมีความเปรี้ยว
อืม
แล้วมันก็ลงตัวกับคอลลาเจนที่มีความหอมหวานของเรเวียไฮโดรไลท์คอลลาเจนนะครับผม
ค่ะ
ใช่ครับผม
นะฮะ จึงออกมาเป็นสิ่งนี้ครับนี
โอ้น่า
่
คอลลา
ไง
อันนี้คือผสมแล้วแล้วก็
เจนใสมาก
ผสมแล้วโอ้โหดูฟองฟูฟ้าออกมาโอ้โห
เดี๋ยวจะให้ลอง เล่นเล่นใหญ่มากเลยอ่ะ
น่ากินมากน่ากินมาก
นี่คือเราแค่จะกินคอลลาเจนกันเราเล่นใหญ่มากเลย
อ่ะเดี๋ยว
ฟองก็ไม่ได้ก็ของดี
คือผมยังไม่ พูดจริงๆเลยคือยังไม่เคยได้ลองดื่มเลยอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับครั้งแรกเลยจะลองดื่มดู
แท็กนี่ไม่เคยดื่มคอลลาเจนพี่เปิ้ลด้วยใช่ไหมคะ
ยังเลยครับไม่เคยเลยครับครับผมว่า
จริงๆจริงๆทุกคนคิดว่าเราต้องมานั่งดื่มไวน์ใช่ไหมแต่มันไม่ใช
คือสี่มันสวยไงสีมันคล้ายๆแบบองุ่นอะ องุ่นนิดนึง
เป็นไงแจ็ค
เฮ้ย ก็ตอนแรกเคยกินคอลลาเจนของเรเวียอยู่แล้วแต่ว่าพอผสมตัววิตามินซีเข้าไปอ่ะ
อืม รู้สึกไง
คือมันแบบมัน fresh ขึ้นเลยเพราะมันเปรี้ยว
อ่าฮะ
มันมีความเปรี้ยวคือเหมือนดื่มน้ำผลไม้จริงๆแล้วรอบเนี้ย
อืม อืม
คือแล้วก็ความเป็น วิตามินซีของมันเนี่ยผมสบายใจได้แล้วเพราะว่าดีทั้งต่อผิวดีทั้ง
ครับ
อ่า
ต่อเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วย
อืมสร้างภูมิด้วยอืม
สดชื่นสุดๆแล้วก็ที่สำคัญครับดูดซึมเข้าสู่ร่างกายอย่างรวดเร็วและได้วิตามินซีแบบเต็มๆครับผม
เออ อ่าให้น้องแท็กลองชิมบ้างนะคะ ผสมกันอร่อยมากนะคะคุณหญิงบอกมา แจ็คก็กินเร็วมากเลยอร่อยไหมเอาจริงๆอร่อยไหม
อ๋อดีจังเลยอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยจริง
เอออร่อยไหม
คือ
รสชาติ
แท็ก
พอมีความ
อร่อยนะ
ครั้งแรกแท็ก
เปรี้ยวมัน fresh เลย
อันนี้ครั้งแรกรสชาติอร่อยคือ
ครั้งแรก อืม
มันไม่หวานจนเกินไปครับ
ปกติแท็กทานวิตามินซีเอ้ยไม่ใช่ทานคอลลาเจนป่ะคะปกติ
ก็ปกติแทบไม่ได้ทานแต่วิตามินซีแต่อันนี้พอมันผสมกันใช่ครับรสชาติไม่หวานเกินไปมีความเปรี้ยวนะ
คอลลาเจนไม่เคยใช่ไหม มีความคาวไหม คาวไหม
มันรู้สึกเหมือนแบบโปรตีนนิดนึงไหมมันมีไหม
เอ้ ย
เฮ้ยทำไมสัมผัสได้อะสัมผัสได้ถึงสิ่งนี้เหรอ
รู้ได้ไงวะ รู้ได้ไงอ่ะ
มันมีจริงๆใช่ไหม
มันมีโปรตีน9กรัม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะผมอะจำรสชาตินี้ได้มันเป็นรสชาติสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกาย
อ๋อนี่ไงอ๋อเขากินอยู่
อ่า โชว์ซิกแพค <laughs> เล่นใหญ่
ออกกำลังกายมีออกกำลังกายนี่ไง เขากินอยู่ไม่เพราะว่าพอออกกำลังกายเพราะตรงนี้ไม่ได้มันจะมา
เดี๋ยวก่อน
แข็งเลยเห็นป่ะเวลากดมันจะแข็งเลย
นี่คือเรา จะไลฟ์เล่นๆนะ
มันจะแข็ง เนี่ย
จะแข็งหมดเลย
ได้เหรอว่าตาย
เนี่ย
น้องแท็กคะป้าตุ้ยบอกว่าถ้าดื่มน้องแท็กยังหล่อเลย
เนี่ยแข็งแรงขึ้นมาเลย
ขอบคุณมากครับ
ถ้าดื่มมาไม่ได้หล่ออย่างเดียวนะครับลองดื่มดิ
ตัว อะไรคะ
ดื่มอย่างไรคอลลาเจนเรเวียให้ดูเซ็กซี่ต้องดื่มอย่างนี้
ดื่มมันหล่อ
ต้องดื่มอย่างนี้
โอ้ยดื่มปั๊บกล้ามขึ้นเลยอ่ะ
ดื่มอย่างไรให้ดูขาวให้ดูขาวให้ดูสี
อ่า
ให้ดูขาว
ผิวให้ดูสีผิว
แต่ดื่มเอาจริงๆตอนนี้คือผมดื่มครั้งแรกรู้สึกว่าดื่มง่ายนะครับดื่มง่ายแล้วก็มันรสชาติดีนะครับมีแบบอารมณ์เหมือนสมูทตี้
เพื่อนพี่เปิ้ลพอดีเปิ้ลชื่อคุณสาบอกว่าเปิดอีกเปิดอีก
เลย
เปิดอีกเลยเหรอ
เปิดแท็กไม่ใช่เปิดแก
นี่จะพลีกายเลยเนี่ยนี่มันไลฟ์พีชีพเลยเนี่ย
ป้าตุ้ยบอกว่าน้ำลายไหลเลยค่ะ
นี่มันไลฟ์พีชีพเลยเนี่ย พี่แจ๊คเป็นไงครับ
ครับผมรสชาติดีเนี่ยกินง่ายเลยนะครับแล้ว
เยี่ยมเลยครับ
มันมีความแบบสมูทตี้นิดนึงใช่
ป้าตุ้ยบอกว่าขาวอวบขาวอวบ แจ็คกี้ขายออกแล้วเธอ
เป็นไง มันต้องมีคนชอบ taste แบบนี้บ้าง
คุณสาบอกว่าถอดเสื้อเลยค่ะดูเรเวีย
บ้าแล้วเงา
เรเวีย
เดี๋ยวแล้วเป็นไงรู้สึกไงท้องเป็นไง
มันก็จะรู้สึกว่าท้องมันจะกล้ามมันจะขึ้นแล้วจริง
เนี่ยเฮ้ยเนี่ยมา
มันจะเป็นเสริม
นับเลยมันได้กี่ก้อนเนี่ยปกติมันต้องมีกี่ก้อน
โอ้โหหนึ่ง
เดี๋ยวไลฟ์ฉันโดนตัดเอง อ่ะคือจริงๆแท้เป็นคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วนะคะซึ่งการออกกำลังกายเราจะค่อนข้างเช็คโปรตีนเนาะ
ใช่ครับออกกำลังกาย ใช่ครับผม
ว่าเรามีโปรตีนเท่าไหร่ตัวนี้โปรตีน
ต้อง
9 กรัม9 กรัมนะคะ
9 กรัมนี่ก็มันก็ดีสำหรับคุณสุภาพสตรีนะครับบางทีมันสึกหรอตามส่วนต่างๆเนี่ย9 กรัมเนี่ยจะไปช่วยเติมเต็มได้
อืม ค่ะ อืม
ช่วยเติมเต็มได้จริงๆนะครับแล้วรสชาตินะคือไม่หวานจนเกินไปบางทีเนี่ยบางคนอ่ะกินหวานมากๆเนี่ยมันส่งผลทำให้แบบว่ารูปร่างไม่ดีแต่นี่ไม่หวาน
อืม แต่ตัวนี้เราใช้หญ้าหวานใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลด้วย
ใช้หญ้าหวานด้วยเอ้าโหยิ่งดีเลยครับถ้าหญ้าหวานนี่คือ0%เลยศูนย์แคลอรี่เลย
ใช่ ใช่
อืม
ใช่จะกินไปอีกสัก10ซองต่อวันก็ไม่มีปัญหา
ไม่เป็นไรใช่
ใช่เนี่ยเคยเสนอบอสอยู่เหมือนกันว่าถ้าสำหรับสูตรของผู้ชายนะแนะนำให้เปลี่ยนจากหญ้าหวานเป็นหญ้าอ่อน
ต่อเรื่องรูปร่างเลย ครับ
โอ้ตายแล้วชอบมากเลย
ครับผม
นึกออกป่ะสูตรของผู้ชายอ่ะต้องมีแบบหญ้าอ่อน
ประมาณเท่าไหร่อายุเท่าไหร่เนี่ย
ไม่หญ้าอ่อนก็สักแบบใส่สัก18 กรัมก็พอไม่เกิน
18เหรอ 18 กรัมหรือ18ปี
18 กรัม 18 เปรย์ ทุกทั้งนั้นแหละทุกทั้งนั้นแหละ
นะฮะ
อ่ะ
การันตีนะครับหมดแก้วเลยคือ
หมดแก้วนะคะ หมด
แก้วแล้วหมดแก้ว
อร่อย
แล้ว
แล้ว
จริงอร่อยจริงนะครับรสชาติดีด้วย
อร่อยเนาะแจ็คอร่อยไหมโอเคไหม
นะ
คือคนกินวันหนึ่งวันละสักเท่าไหร่เดียวกี่ซอง
ซองหนึ่งค่ะซองหนึ่ง
ซองเดียวพอวันละหนึ่งซอง
ถ้าสองซองก็จะเปลือง
ถามว่าดีไหมดี
ดีค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเคได้สัปดาห์นึงพอดีครับ
มันก็จะเปลือง เนี่ยคนชั่วของแท้อยู่ตรงนี้
ก็คือ
แล้วเราเป็นเราเราทำไง
ไม่ทางนู้นมีอะไรอ่ะ ทางนู้นมีอะไร
เดี๋ยวนี้มันเริ่มรู้คลังสมบัติพี่แล้วว่าครีมพี่อยู่ไหน
รู้แล้ว
โอเคเพราะฉะนั้นนะครับก็
ครับโอ้ยหนึ่งกล่องให้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ชิมแล้วดีมากเลยทีเดียวนะฮะ
นี่หนึ่งกล่องนี่กินได้ประมาณเท่า
30 ซอง1 เดือน
30
30
ค่ะ
ซอง1 เดือนไง
ซองโอ้ย
แต่ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวแท็กเอาหมดนะฮะ
ราคาเท่าไหร่อ่ะพี่พ่อ
1,980ค่ะ
1,980 เท่านั้นเอง
ก็ตกเดือนก็ตกวันละ66 บาท
อ๋อเหรอ
ซึ่งจริงๆแล้วเรากินกาแฟแก้วหนึ่งเห็นไหมก็100 กว่าบาท
โอ้โห 100 กว่าบาท
ไปกินกาแฟร้านพี่แจ็คก็เป็นร้อยละ
ใช่
เรากินในนี่ดีกว่า
อุ้ยแล้วร้านนั้นกาแฟปลอมด้วย
กาแฟ
เออ
ใช่เม็ดมะขามคั่วแล้วมาบดเอา
แล้วเรากินคอลลาเจนหนึ่งซองได้สุขภาพ
นี่บ้านี่
เอาเปลือกไม่ก่อนแล้วมาบดละเอียดนะ
เออใช่ใช่
แล้วมาทำเป็นกาแฟ
ช่วยคั่วหอมกลิ่นเหมือนกันนี่มึงสองรอบแล้วไอ้บ้า
อ่ะ
แต่รสชาติดีจริง
ดีนะดีนะ
ยอดเลย
ส่วนนี้นะครับหลายๆคนก็ ลองแล้ว
ทดลองกันแล้วใช
นะถือ่ว่าดีมากแล้วก็ดีใจแทน partner เรเวียด้วยนะครับที่จะมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ออก
ครับผม
อืม
มาโลดแล่นให้พวกเรา
คุณเดียถามว่ายังไม่กลับบ้านกันเหรอคะสองคน
ยังครับพอดีสั่งส้มตำมา
ยังเลยครับ
ไอ้แบบ
สี่คน
ช่วยกินหน่อยฮะสั่งไปประมาณ
สั่งส้มตำไป 2,000 4 คนสั่งไป
20 กว่า
2,000 บาทเดียอยู่ไหนมึงรีบมาเลยมึงรีบมากินเลย
คือตอนแรกอ่ะคือคิดว่าจะกินกันเยอะ
เออ
คือทีมงานตากล้อง
เออ
เออ
พี่เมย์อะไรประมาณ 10 กว่าคน
เออ เออ
อืม
ก็เลยสั่งไป 2,000 ตอนนี้เหลือกี่คน
เออ เหลือ4 คน
สี่คนตาย
เติ้ลแบมแจ็คแคท นะครับผมบอกเลยว่าวันนี้ได้กินส้มสองมือแน่นอน
ครับผม
ค่ะ
นะโอเคฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม
อ่ะ
ครับผม
ใครอยากจะมีผิวที่ดีนะครับก็สามารถเนี่ย ทานได้เลยสำหรับคอลลาเจนจากเรเวียนะครับ
อื
แล้วก็ฝากด้วยครับ
ม
product น้องใหม่ของเรานะครับผม
ครับ
กำลังจะเป็นตัวมาแรงของพวกเราครับกับคนที่รักวิตามินซีครับ
อื
นี่
ม
วันนี้แท็กและแจ็คขอไปพุงแตกแล้ว ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห